สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาตะลุยโจทย์กพปี 66 กันต่อครับ มาถึง EP 10 แล้วนะครับ ก็ย้ำเหมือนเดิม ใครยังไม่ดู EP 1 ถึง EP 9 ย้อนไปดูนะครับ ต่อมาต้องทราบว่าอันนี้คือข้อสอบจริงเนาะครูไม่ได้แต่งให้ง่าย หรือครูไม่ได้แต่งให้ยากเป็นข้อสอบจริง และใครอยากได้เอกสารประกอบการสอนครูแจกฟรี มองไปที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ได้รับเอกสารแบบฟรีๆเนาะเอาไว้จดเอาไว้ short note ตามครู จะได้เรียนกันทันแล้ว แล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปในการจดนะครับ ก่อนไปเรียนครับ แนะนำนิดนึงครับ ถ้านักเรียนเพิ่งมาเรียนครั้งแรกเนาะหรือใครมาเรียนแล้วแต่ยังไม่ได้ปฏิบัติตามนี้ลองทำดู นักเรียนจะได้ความรู้มากมายครับ ถ้านักเรียนหาช่องครูไม่เจอให้ search อาจารย์ศักดิ์ชัยเกิดพิทักษ์ตามนี้เนาะในช่อง YouTube ครับ นักเรียนจะเจอครูเนี่ยครับใส่ชุดศุลกากรตามนี้เนาะจากนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องทำคือกดตรงนี้ครับ กด subscribe หรือถ้าเป็นภาษาไทยคือกดติดตาม จะช่วยให้นักเรียนได้รับการแจ้งเตือนเวลาครูอัปเดตคลิปใหม่ๆ นักเรียนรู้ไหมครับ ถ้านักเรียนไม่กดแจ้งเตือน นักเรียนจะไม่ได้รับการอัปเดต บางทีนักเรียนก็ไม่รู้ว่าครูลงคลิป ดังนั้นกดไว้ ถ้านักเรียนสามารถกดกระดิ่งได้ก็ดีครับ กด subscribe แล้วมันจะมีกระดิ่งให้กด นักเรียนก็กดกระดิ่ง มันจะได้รับการแจ้งเตือนเร็วยิ่งขึ้น โอเคไหมครับ ผ่านเนาะ สิ่งแรกควรกด subscribe หรือกดติดตามไว้ครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดต กดกระดิ่งได้ยิ่งดี ต่อมาสิ่งที่แนะนำให้นักเรียนกดก็คือตรงนี้ครับ playlist community แล้วก็ short ลองกดดูครับ short เป็นสิ่งที่ครูสรุปสั้นๆ ให้นักเรียนครับ คลิปสั้น community เป็นคล้ายๆกับคอร์สติวครับ ครูทำมาให้นักเรียนเป็นแนวสารบัญแล้วก็แปะลิงก์การติว คล้ายๆกับ Facebook YouTube มันทำได้หลายอย่างเนาะ และอีกอันหนึ่งที่ครูแนะนำให้กดก็คือ playlist ตรงนี้เนาะ playlist จะเป็นการแบ่งหมวดหมู่การติว สิ่งที่ครูแนะนำให้นักเรียนไปติว ไม่ควรพลาดเลยคือคอร์สนี้ครับ ล่าสุดของครูเนาะ คอร์ส Speed Up เนี่ยครับ ควรเรียน ครูแนะนำไว้ทุกอย่างเกี่ยวกับทุกวิชาในการเตรียมตัว ครูช่วยกำจัดจุดอ่อน และก็เสริมความเข้มแข็งหรือแข็งแกร่งให้นักเรียนครับ ดังนั้นคอร์สที่นักเรียนไม่ควรพลาดเลยคือคอร์ส Speed Up เนี่ยครับ อย่าพลาดเนาะ และอีกคอร์สหนึ่งล่าสุดที่ครูเปิดล่าสุดสอนไว้ก็คือตะลุยโจทย์ที่เรากำลังถึง EP ที่ 10 เนาะ ครูใส่ไว้ให้ถึง 9 EP แล้ว ต่อมาก็ EP ที่ 10 วันนี้ก็จะใส่เข้าไป นักเรียนอยากเรียนก็แค่กดเข้าไปครับ แล้วมันจะเรียงลำดับวิดีโอให้ ไม่ว่านักเรียนจะกดคอร์ส Speed Up หรือจะกดคอร์สตะลุยโจทย์เนาะ นอกจากนี้เห็นไหมครับ ครูมีตะลุยโจทย์ปีอื่นด้วย ปี 64 ปี 65 เห็นไหมครับ นักเรียนจะตะลุยโจทย์อะไรลองเข้าไปดูครูเฉลยเงื่อนไขสัญลักษณ์มีครบเลยเนาะ ปี 63 ก็มีลองเลื่อนดูแล้วกันเนาะ ใครจะสอบศุลกากรก็ตรงนี้ได้เนาะ ครูมีทุกอย่างครับ โอเคนะ ตามนี้เนาะ เคลียร์เนาะ ได้นะครับ พยายามให้เรียนเห็นภาพ แต่คอร์สที่เรียนควรโฟกัสมากที่สุดณเวลานี้ก็คือคอร์สที่เรียกว่าตะลุยโจทย์กับ Speed Up เนาะ ตามนี้นะครับ ผ่านนะครับ ชี้แจงจะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญ ต่อมาณตอนนี้ครูกำลังสอนนักเรียนเรื่องอุปมาอุปไมยอยู่ใช่ไหมครับดังนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องทราบคือหลักการลูกศรชี้ทิศของคอร์ส Speed Up ลูกศรชี้ทิศอยู่ใน part ที่ 2 ของคอร์ส Speed Up นะครับมีความสำคัญต่อการระบุและ confirm ว่าอุปมาอุปไมยเราถูกหรือเปล่าครูผ่านเนาะครูไม่พูดยาว ใครไม่มีคลิปนี้ลองไปย้อนดูนะครับใครหาไม่เจอมองไปที่ใต้คอมเมนต์จะแปะไว้ให้นี่คือคลิปสำคัญครับลูกศรชี้ทิศอุปมาอุปไมยจะช่วย confirm คำตอบให้ถูกต้องครูผ่านครับ เดี๋ยวแปะทุกอย่างไว้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะจากนั้นนักเรียนต้องทราบว่าหลักการคิดอุปมาอุปไมยไม่ใช่คิดเองเออเองนักเรียนต้องคิดตามหลักการของสำนักงานกพ.ซึ่งสำนักงานกพ.มีหลักการคิดของเขานะครับนักเรียนต้องจำไว้นะหลักการอุปมาอุปไมยสำนักงานกพ.เป็นคนออกข้อสอบเขามี type หรือหลักการคิดชนิดของอุปมาอุปไมยที่กพ.นิยมออกซึ่งครูสอนไปแล้วนักเรียนไปดูให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นระดับปวช ปวส ระดับปตรีปโทเนี่ยนี่คือกพ.ออกไว้ให้เอาไว้ดูเพื่อนักเรียนจะได้เห็นแนวทางการตอบของกพ.ถูกไหมครับครูเฉลยไว้ให้แล้วนะมีครบแล้วครูเฉลยข้อสอบ8พฤษภาคมให้ดูด้วยเป็นแนวทางในการทำข้อสอบเนาะนักเรียนครับอุปมาอุปไมยมี10คะแนนอย่าพลาดเสียดายคะแนนแย่โอเคนะครับ10คะแนนก็มีผลต่อการสอบผ่านเหมือนกันใช่ไหมครับดังนั้นสิ่งที่ครูให้นักเรียนไปเรียนคืออันนี้ใช่ไหม ลูกศรชี้ทิศอุปมาอุปไมยแล้วก็ตะลุยโจทย์อุปมาอุปไมยจากสำนักงานกพ.สำนักงานกพ.เขาออกแบบไหน ก็แนวนั้นแหละคล้ายๆกันนักเรียนจะมีโอกาสถูกถ้าตอบตามแนวทางของกพ.แต่ถ้านักเรียนคิดเองเออเองหรือไปมโนเองนักเรียนมีโอกาสผิดทั้งๆที่ควรจะได้คะแนนครูเตือนไว้ทุกอย่างแล้วเนาะ ดังนั้นคลิปตะลุยโจทย์ของครูนักเรียนก็ควรดูเพราะครูแนะนำทุกอย่างแล้วเนาะ part ที่แล้ว 1-9 อย่าลืมไปดูนี่ part ที่ 10 เคลียร์นะครับครูพูดชัดเจนเนาะอย่าลืมไปดูคลิปนี้ด้วยแล้วก็คลิปนี้ด้วยนะครับใครหาไม่เจอเดี๋ยวแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์ อ่ะไปเริ่มกัน ข้อนี้นักเรียนคิดลึกเกินไปหรือเปล่า <laughs> มาเริ่มกันครับ นี่คือข้อสอบจริงนักเรียนภาคกพิเศษครับเขาเรียกกพิเศษ จริงๆไม่ได้เรียกว่ากพพิเศษนะเรียกภาค กพิเศษ จัดโดยสำนักงานกพครับภาค กพิเศษ วันที่21พฤษภาคม66ข้อนี้ก็ถือว่าดราม่าเนาะ ครูไม่ได้ว่าใครนะครูพูดถึงทั่วๆไปนักเรียนของเรานี่แหละ <laughs> โอเคไหมนักเรียนเป็นลูกศิษย์ครูเนาะครูมีโอกาสดุนักเรียนได้โอเคนะครับแต่ไม่ได้ดุอะไรครูก็แซวเล่นนักเรียนของเรานี่แหละไปดราม่ากันเนี่ยข้อนี้พอครูไม่ได้เฉลยใช่ไหมก็ไปดราม่ากันเองถ้าครูเฉลยครูเชื่อว่าหลายๆคนเชื่อครูอยู่แล้วล่ะสบายใจเนาะแต่ถ้าครูไม่เฉลยนักเรียนหลายๆคนก็ไปดราม่าว่าเฮ้ยข้อนี้ข้อสอบกพออกยากใช่ไหมครับนั่นเองครับจริงๆข้อนี้ข้อสอบกพออกง่ายที่สุดนะครับ ง่ายสุดเลยครับ หลายๆคนคิดไปไกลเองง่ายที่สุดสุดๆเลยนะครับสุดๆสุดๆเอาคะแนนปาหัว ครูเขียนอีกทีเอาคะแนนปาหัว ครับ แต่นักเรียนไปคิดว่ามันยากหรือไปได้รับการชี้นำว่ามันยากถูกไหมจริงๆข้อนี้ง่ายครับ นักเรียนจินตนาการ แมวหน้าตาเป็นไงนะ อย่างนี้ปะ มีปะ แมว นี่แมวปะ แมวบางตัวลักษณะเหมือนเสือเลยนะครับเนี่ยลักษณะครับลักษณะภายนอกอะ จินตนาการแมวอันนี้แมวเบงกอลเนาะครัวมารุเล่นๆ เป็นแมวที่มีรูปร่างคล้ายเสือมากที่สุดแต่ตัวเล็กกว่าแมวเบงกอลแต่จริงๆมันก็มีแมวสีส้มนักเรียนสมมตินักเรียนลองไปดูแมวแถวบ้านสีส้มอื่นๆอ่ะ มันก็คล้ายเสือแล้วนะครับแมวเนี่ยมันคล้ายเสือมากเลยนะแค่มันตัวเล็กกว่า ที่เขาแซวเล่นๆนะครับแมวคือเสือตัวใหญ่ไงทุกคนพูดติดปากอยู่แล้วคนไทยอ่ะแมวคือเสือตัวใหญ่ไงแมวมันจับหนูเก่งมากนะมันล่าหนูเก่งมันคือเจ้าป่านั่นแหละแต่มันตัวเล็กไงแมวเขาเรียกว่าแมวคือเสือตัวเล็กเขาแซวอย่างนี้ส่วนเสือคือแมวตัวใหญ่ถูกป่ะนักเรียนจินตนาการเคยได้ยินไหมเสือตอนเด็กๆมันน่ารักมากแต่ตอนโตมันโหดเพราะมันตัวใหญ่ไง จริงๆตอนเด็กมันแค่แมวครับเสือคือแมวตัวใหญ่ นะเสือคือแมวตัวใหญ่แล้วแมวคือเสือตัวเล็กสลับกันก็แค่นั้นเราเห็นไหมครับหน้าตาคล้ายกันด้านบนคือแมว นี่แมวนะเนี่ยแมวไม่ใช่เสือเนี่ยแมวด้านล่างคือเสือ เห็นภาพไหมครับครูขอขยับเนาะด้านล่างคือเสือ ด้านบนคือแมวด้านล่างคือเสือเหมือนกันไหมเนี่ย เหมือนเด๊ะ แมวสีส้มยังคล้ายเสือเลยไม่ว่าจะเป็นเสือโคร่งหรือเสืออะไรก็ตามมันคล้าย อีกทีนะแมวคือเสือตัวเล็ก ส่วนเสือคือแมวใหญ่ใช่ไหมเขียนตรงนี้นะเสือคือแมวใหญ่ ส่วนแมวคือเสือเล็กปะ คือเสือตัวเล็กๆ แต่แมวก็ดุพอที่จะจับหนูได้ครูสอนอย่างนี้ชัดเจนไหมคล้ายกันเด๊ะครับ ต่อให้ไม่ใช่แมวเบงกอลแมวสีส้มก็เหมือนครับ โอเคไหมครับ ต่อมา รูปนี้แทบจะแยกไม่ออกเลยใช่ไหม ด้านบนเป็นนกเขาครับเนี่ย ซึ่งลักษณะของนกเขาจะตัวเล็กกว่า เดี๋ยวดูครูสอนเลยจะเข้าใจลึกซึ้งไหม ครูอธิบายแค่นี้จบทุกอย่างแล้ว ด้านล่างคือนกพิราบ แทบจะเหมือนกันเดะปะแต่พิราบคือใหญ่กว่า เขาเลยแซวกันเล่นๆไงนกเขากับนกพิราบแทบบางสายพันธุ์นะแทบจะแยกกันไม่ออกเลยมันคล้ายกันมากต่างกันที่ว่านกเขาส่วนใหญ่จะตัวเล็กๆอะครับเนี่ยเล็กกว่าแต่พิราบจะตัวโตกว่า แค่นี้ครับครูสอนชัดเจนจะแจ้งไหม เราเรียกอะไรเนี่ยเราเรียกอะไรครูเขียนตรงนี้นะ นักเรียนไปตีความไกลมากเราเรียกลักษณะภายนอก ลักษณะภายนอกครับของสัตว์ ครับ ชัดเจนไหม แล้วลำดับดูเล็กก็เล็กใหญ่เล็กใหญ่ นี่คือลูกศรชี้ทิศอุปมาใช่หรือไม่ไปดูครูสอน นี่หลายๆคนคิดลึกไปไกลคิดไปถึงวงโน่นเลยใช่ไหมครับนั่นเองครับสำนักงานกพ.ผู้ออกข้อสอบเป็นอาจารย์เป็นคณาจารย์นะครับเขามีความรู้พอที่จะไม่ออกอะไรที่เกี่ยวกับวงหรอกวงมันต้องนักวิทยาศาสตร์ต่อให้นักวิทยาศาสตร์แบบครูครูพูดได้เต็มปากแล้วเนี่ยครูเป็นนักวิทยาศาสตร์นะจบสายตรงด้วย ครูยังนึกไม่ออกเลยว่ามันวงอะไรเข้าใจครูพูดไหม ดังนั้นกพ.ไม่ได้ออกลึกขนาดนั้นเขาออกลักษณะภายนอกครูเริ่ม แมวใช่ไหมครับดูครูนะแมวเนี่ยมีลักษณะภายนอกเหมือนกับเสือเลย แมวขอเขียนตรงนี้เนาะ แมวเนี่ย มีลักษณะภายนอกครูเขียนสั้นๆว่าเสือนะคือเสือโคร่งนั่นแหละแมวมีลักษณะภายนอกเหมือนเสือเลย แมวมีลักษณะภายนอกเหมือนเสือเสืออะไรก็ตามมาเสือโคร่งแต่ครูเขียนสั้นๆว่าเสือเนาะแมวเนี่ยมันมีลักษณะภายนอกเหมือนเสือเลยลักษณะภายนอก เหมือนเลยเหมือนเสือเลยแล้วดอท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 ไม่มีอะไรเนาะต่อไปก็นกเขา ครูเขียนตัวใหญ่ไปเอาไหม เริ่มเห็นภาพที่ครูอธิบายใช่ไหม ต่อมาก็นกเขา นกเขาเนี่ยมีลักษณะภายนอกเหมือนกับอะไรเลยเหมือนกับพิราบเลย ครับ ลักษณะภายนอกเหมือนกับพิราบเลย ยังไม่จบนะเนี่ยดูลูกศรโชว์ทุกอย่างลูกศรชี้ทิศอุปมาใช่ไหม ทั้งเสือเสือจะมีลักษณะภายนอกครับ ครูเขียนตรงนี้เนาะ เปลี่ยนคำลักษณะภายนอกครับ เขาเลยเรียกอุปมาไงมันเปรียบเทียบ แมวมีลักษณะภายนอกคล้ายๆเสือ นกเขาก็มีลักษณะภายนอกครูดูรูปมาให้ชัดๆลักษณะภายนอกเหมือนนกพิราบ เหมือนกันเด้แต่ความต่างคืออย่างนี้เรียนดูนะแมวคือเสือตัวเล็ก เสือคือแมวตัวใหญ่ ครูขอสลับที่นิดนึงแมวมันตัวเล็กกว่าเนาะลงข้างล่างเสือตัวใหญ่กว่าแค่นั้นอย่างนี้ แมวคือเสือตัวเล็กส่วนเสือคือแมวตัวใหญ่โอเคปะชัดนะ นกเขาล่ะนกเขามันขนาดเล็กกว่า แล้วนกพิราบขนาดใหญ่กว่า นั่นเห็นไหมเห็นลูกศรชี้ทิศอุปมาครูไหม จริงๆอ่ะมันเรียงลักษณะที่คล้ายกันด้วยแล้วก็เรียงลักษณะของ เล็กไปใหญ่ใช่ปะ เล็กไปใหญ่ อันนี้นกเขาเล็ก แล้วก็พิราบใหญ่ แบบนี้ มันชัดเจน ถูกไหม มันตอบได้ทุกอย่างแต่เรียนบอกครูทำไมไม่ตอบอีกาอีกาตัวดำปะ ตอบไม่ได้อยู่แล้วไม่มีอะไรคล้ายเขาเลย ดำ นกพิราบถูก ไป นกแก้วมันมีหลายสีเนาะนกแก้วสีแดงสีเขียวอ่ะสีเขียวอ่ะก็ได้อ่ะสีเขียว หน้าตามันก็ไม่คล้ายนะครับ ถูกปะนกนางแอ่นนักเรียนก็ไปดูครับมันก็ไม่คล้ายเลยเนาะนกนางแอ่นน้ำดำขาวเนาะถ้าคุณจำผิดลองไปดูครับนกนางแอ่น ใช่ไหมนกพิราบเหมือนนกเขาครับคำตอบของข้อนี้การันตี 100% ว่านกพิราบ วิธีการมองใช้แค่นี้ครับลักษณะภายนอกครับไม่ได้ไปไกลเลย ลักษณะภายนอกลักษณะภายนอกคือแมวมันคล้ายเสือนกเขาก็จะคล้ายนกพิราบ ลักษณะภายนอกที่คล้ายกันมันก็เลยเกิดอุปมาอุปไมยแบบเปรียบเทียบไงครับคล้ายกันเปรียบเทียบลักษณะภายนอกเท่านั้น นักเรียนคิดไปไกลแล้วนักเรียนคิดไปถึงวงถูกปะมาดูครูสอนวง <laughs> มาดู วงใช่ไหมนี่วงอ่ะครูโชว์วงมันก็คือวงตระกูลของมันอ่ะนึกง่ายๆเนี่ย มันเป็นวิทยาศาสตร์ครับจริงๆครูสอนให้ลึกกว่านี้ได้แต่มันไม่จำเป็นไงเรียน อย่าลืมนะครับเรียนคนที่สอนนักเรียนอยู่เนี่ยครูเป็นนักวิทยาศาสตร์เนาะ ดังนั้นครูทราบนะเรียนแต่ประเด็นคือสำนักงานกพ.ไม่ได้ออกจริงๆอ่ะไม่ได้ออกเรื่องวง แต่พอดีว่าครูพูดให้เห็นภาพพอดีมันฟลุกครับ พอดีมันฟลุกแค่นั้นเองฟลุกคืออะไร หน้าตามันคล้ายๆกันมันเลยฟลุกว่าเอ้ยมันพอดีว่าอยู่วงเดียวกันพูดง่ายๆคือมันอยู่วงเดียวกัน และ ต่อให้สำนักงานกพ.จงใจเอาวงเดียวกันแต่เวลานักเรียนพิจารณานักเรียนไม่ต้องพิจารณาถึงวงไม่มีใครทราบวงหรอก นักเรียนไม่รู้หรอกมันเป็นเชิงลึกของวิทยาศาสตร์เอามาดูขำๆเขาบอกว่าเสือกับแมวเนี่ยครับ เป็นวงของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนาะทุกคนทราบอยู่แล้วเนาะ ประเภทเดียวกับเสือสิงโตลิงและแมวใครจะไปรู้ถูกป่ะเนี่ยเขาบอกว่าเสือสิงโตลิงแมวพวกเนี้ยเป็นสัตว์กินเนื้อประเภทสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในยุคสมัยของโอลิโกซินเมื่อ30ล้านปีก่อนครูพูดเป็นขนลุกเลย วงของมันคือ Felidae Felidae หรือ Felidae ในภาษาอังกฤษนะครับเหมือนกันแต่ครูอ่านง่ายๆเนาะ Felidae ครับวง Felidae วงของเสือแมวสิงโต ลิงและแมว <laughs> โอเคไหมเนี่ยตระกูลเดียวกันเนี่ยตระกูลเดียวกันเนี่ยหน้าตามันเลยประมาณคล้ายๆกันแต่ครูยอมรับครูไม่เคยเห็นตัวลิงเนาะต้องลองไป search ดู มันอยู่ในยุคโอลิโกซินเมื่อ30ล้านปีก่อนใครจะไปรู้ล่ะ ข้อสอบกพไม่ได้คิดลึกซึ้งขนาดนี้นักเรียนคือกรรมการเขารู้นักเรียนไม่ได้จบวิทยาศาสตร์นะต่อให้เป็นครูคนนี้ครูจบวิทยาศาสตร์ครูยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยมันว่ามันอยู่ Felidae ถูกปะล่ะครู search Google มา <laughs> นี่ครูยอมรับตรงๆเลย ขนาดครูนะเรียนครูเรียนเชิงลึกมากเลยนะ genus species เนี่ยครูเรียนมาหมด Felidae ครูยังไม่เคยเรียนเลยโอเคไหมครับครูสอนชัดเจนนะ แต่ครูรู้ว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์เลือดอุ่นด้วยถูกปะแต่ไม่รู้ว่า Felidae หรอกไม่มีใครรู้ สำนักงานกพไม่ได้ออกขนาดนี้ดังนั้นนักเรียนจะมาคิดว่ามันเป็นวงไม่ได้พอนักเรียนคิดเป็นวงปุ๊บโอ้โหทำไมสำนักงานกพออกยากแล้วมันออกวงเปล่า สำนักงานกพออกลักษณะภายนอกครับ แมวเหมือนเสือนกเหมือนนกพิราบใช่ไหมนกเขาเหมือนนกพิราบแค่ขนาดไม่เท่ากัน โดยขนาดมันเรียงจากเล็กใหญ่เล็กใหญ่เห็นปะเป็นคู่ ครูผ่านเนาะจะแจ้งเนาะ ขำๆอีกเฟลิแดของเสือแมวเนาะต่อมาพิราบกับนกเขา มันอยู่ในวงเดียวกันชื่อวงว่า คอลัมบิแดโอเคไหมครับคอลัมบิแดตัวนี้ นี่ ใครจะไปรู้ว่านกพิราบกับนกเขาเป็นคอลัมบิแดเป็นวงเดียวกันไม่รู้ ข้อสอบกพไม่ได้แกล้งนักเรียนขนาดนั้นนักเรียนคิดหนักไปแล้ว คืองี้นักเรียนครูอธิบายขำๆเนื่องจากแมวและเสืออยู่ในวงเฟลิแดเหมือนกันนกพิราบและนกเขาอยู่ในคอลัมบิแดเหมือนกันมันก็เลยหน้าตาคล้ายๆกันแต่เราไม่ได้เป็นนักชีววิทยาไม่ได้เป็นซูโรจีไม่ได้เป็นนักสัตววิทยาขั้นสูงครูยังไม่ทราบเหมือนกันไม่ต้องนักเรียนหรอกครูยังไม่ทราบเลยแต่ประเด็นคือไม่เกี่ยวเนี่ยข้อสอบกพไม่เกี่ยวกับตรงนี้ออกแค่นี้ สนุกไหมครับชัดเจนไหมและออกแค่ตามครูนี้ลูกศรชี้ทิศอุปมา ถ้านักเรียนพอนึกออกเนี่ยจะนึกถึงครูได้ ลักษณะภายนอกเหมือนกันใช่ไหมไล่จากแมวไปเสือไล่จากนกเขาไปนกพิราบแล้วขึ้นลงดูเล่นๆดูครูครับ สัตว์ตัวเล็กสัตว์ตัวใหญ่สัตว์ตัวเล็กตัวใหญ่มีความสัมพันธ์กันยิ่งกว่า ความสัมพันธ์อีกดังนั้นการันตีว่านกพิราบถูกแน่ๆครับ 100% ด้วย ทันครูสอนไหมเรามองในมุมกว้างเห็นไหมครับ ประสบการณ์สำคัญการเรียนก็สำคัญนักเรียนเรียนกับครูนักเรียนจะเห็นภาพครูผ่านลึกซึ้งไหมครับ ไม่ได้มาเล่นๆมาจริงจัง ข้อนี้ หลายๆคนไป คิดผิดๆแล้วก็เดาว่า ได้รับการเรียนมาถูกแล้วจริงๆอาจจะผิดก็ได้นะครับเนี่ยดูครูสอนดีๆนะ ข้อนี้เป็นข้อที่คล้ายข้อเมื่อกี้เลยครับกพิเศษวันเดียวกัน แต่มันเป็นคนละข้อคล้ายกันมาดู หลายๆคนตอบข้อนี้ใช่ไหม ลิ้นจี่มังคุดเนาะเดี๋ยวมาดูกันแต่ครูบอกได้เลยว่าผิด และครูกล้าพูดด้วยว่าผิด มาดู เอาอะไรก่อนดีอะ เอาลิ้นจี่กับมังคุดแล้วกันนี่ได้โจทย์ให้อะไรมาโจทย์ให้เงาะ นักเรียนจินตนาการลักษณะของเงาะ โจทย์ให้เงาะใช่ปะเงาะ แล้วโจทย์ให้คู่กับลำไยอ่ะดอกจันลำไย นักเรียนดูรูปดีๆนะจินตนาการลักษณะของเงาะมีอะไรบ้าง มีผิวด้านนอกปะสีแดง ครูเขียนจะๆเลยผิวด้านนอกสีแดง อ่ะ แล้วผิวลำไยล่ะผิวด้านนอกประมาณสีเหลืองสีน้ำตาลได้หมด ครูสอนจะแจ้งปะลักษณะภายนอก บอกแล้วครูเอาจริงเอาจังต่อสำนักงานกพใบ้มาแล้วนะครับเห็นลิ้นจี่เปล่า เขาแอบใบ้ลิ้นจี่มาแล้วนะเรียนดูดีๆนะเขาแอบใบ้ลิ้นจี่มาแล้วนะ นี่ครูสอนชัดเจนและจะแจ้งและครูกล้าพูดด้วยว่า นักเรียน ดูบางผิดนะครับลิ้นจี่มังคุดไม่ใช่อยู่แล้ว มาดูว่าทำไมไม่ใช่ลิ้นจี่ต่อมังคุดปะ ดูต่อนะดูครูสอนต่อนะ ลิ้นจี่ มีผิวสีแดง ฮั่นแน่ฮั่นแน่เนี่ยจะเริ่มเห็นภาพแล้วเขาใบ้มาตั้งแต่ตรงนี้แล้วกพเนี่ย ลักษณะภายนอกไงเหมือนกันแล้วเฮ้ยใช่เนี่ยใช่ แต่มังคุดมันเป็นสีม่วงลักษณะภายนอกสีม่วง ตรงนี้ผิดใช่ไหม มันน่าจะเป็นสีเหลืองเนาะตรงนี้ผิด ชัดเจนปะแล้วนักเรียนจะมาอ้างว่าที่นักเรียนพลาดคืออะไรนักเรียนจะมาอ้างว่า ครู หนูมองข้างในเนื้อในมันเป็นสีขาว เนื้อในมันเป็นสีขาว เนื้อในมันเป็นสีขาวเนื้อในมันเป็นสีขาวดูดีๆครับมันขาวเหมือนกันไหมนะ ลำไยขาวใส มังคุดขาวขุ่นนะดูตรงนี้คำๆเนี่ยอันนี้ขาวใส อันนี้ขาวขุ่น มันไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนะ นี่ครูพูดตรงไปตรงมาสุดแล้วนะ ขาวไม่เกี่ยวเลยนะเนี่ยไม่เกี่ยวเลยนะ เพราะมันไม่ได้เปรียบเทียบตรงขนาดนั้นโอ้โหอยู่ดีดูสีขาวเหมือนกันตรงกันไม่ใช่นักเรียนดูครูเห็นภาพจะแจ้งยังนี่ตรงนี้เกือบใช่แล้วเนี่ย สีแดง ตรงนี้เกือบใช่แล้วสีแดงตรงนี้สีเหลืองตรงนี้สีม่วงตายไปเห็นปะครูสอนต่อให้เข้าใจลึกซึ้ง เงาะขนาดมันเป็นไงครับ อีกอันนึงเงาะมีขนาดเล็ก ครูวงตัวนี้เงาะมีขนาดเล็ก และเป็นไงลำไยก็มีขนาดเล็ก เห็นปะ แล้วดูอ่ะอันนี้ไม่ว่าลิ้นจี่มีขนาดเล็กพอก้อมแก้มได้ไปในทางเดียวกันใช่ปะแต่มังคุดมีลักษณะใหญ่ ตรงนี้ตายแล้วไม่เข้าพวก ไม่น่าจะอุปมาเปรียบเทียบแล้ว ครูสอนจะแจ้งทุกอย่างเนาะ ดังนั้นตาย และอะไรถูกครูนี่ครับข้อสอบเขาให้มาจัดแจ้งดูนะ ลักษณะภายนอกของเงาะสีแดง ภายนอกของทับทิมสีแดง ภายนอกของลำไยสีเหลือง เหลืองออกน้ำตาลส้มก็เหมือนกันนักเรียนนี่รูปมันแค่สดเฉยๆนักเรียนไปดูส้มตัวจริงอ่ะมีส้มเหลืองอ่อนๆถูกปะเหลืองหมองๆเคยซื้อส้มใช่ไหมครับ ก็เหลืองเหมือนกัน จะแจ้งปะเอาอีกจะได้เข้าใจชัดเจนแบบลึกซึ้ง ขนาด เงาะขนาดเล็กลำไยขนาดเล็ก และสีแดงไปนะสีแดงของทับทิมขนาดเป็นไงขนาดใหญ่ ส้มก็ถือว่าขนาดใหญ่ เห็นอะไรปะเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกันนะเล็กก็ไปกับเล็กใหญ่ก็ไปกับใหญ่ถูกหรือไม่ ดังนั้นคำตอบครับจะแจ้งไหม ดูครูอธิบายชัดเจนไหมสีไม่เกี่ยวนะสีของข้างในอ่ะไม่เกี่ยวเนี่ยสังเกตนี่ครับ เนี่ยสีเนี่ยแทบจะไม่เกี่ยวเลยนักเรียนดูนี่อ่ะครูเอาจะๆเลยเนี่ยอันนี้สีขาวขุ่นอันนี้ขาวใส แทบจะไม่เหมือนกันเลยจะเปรียบเทียบแบบนั้นไม่ได้ นี่แล้วถ้าเปรียบเทียบสีนี่มันตรงไปตรงมาเกินไปเปล่าอันนี้นี่อุปมาเนี่ยครับเนี่ยชัดเจนเปล่า มาดูครูอธิบายชัดเจนนะตรงนี้แดงกับแดงเหลืองกับเหลืองถูกป่ะใหญ่ๆเล็กๆดูครับดูลูกศรชี้ทิศอุปมาครูเริ่ม ดังนั้นข้อนี้ผิดผิดผิดอยู่แล้ว เงาะ เป็นไงครับเรียนเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นไหมนักเรียนต้องระวังนะหลายๆครั้งนักเรียนคิดว่านักเรียนถูก ใช่เหรอครับ คนเฉลยคือสำนักงานกพนะครับ ไม่ใช่ติวเตอร์เนาะ แต่ครูกล้าพูดครับครูเฉลยถูกกล้าการันตีว่า 99.99 ละกัน ถ้าหลุดจากนี้ก็นิดหน่อยแต่มันน้อยมากเพราะครูเฉลยตรงไปตรงมาถูกไหมหลักฐานจะแจ้ง ครูเฉลยทุกอันด้วยถูกไหมครับเงาะกับลำไยนักเรียนไปเรียนมาเฉลยข้อ3ใช่ไหมดูครูเฉลยครับคำตอบคือข้อ4เงาะกับลำไยดูนะเงาะกับลำไย จับคู่อยู่กับทับทิม ทับทิมคู่กับส้ม ดูนะครับ เงาะมีสีแดง แล้วก็ลำไยมีสีเหลืองเปลือกนอกลักษณะภายนอก ลักษณะภายนอก แสดงว่าอะไร อะไรครับข้อสอบมันมาในทางเดียวกันกับนกเขานี่ ภายนอกดูภายนอก ชัดเจนไหมลักษณะภายนอก แล้วลำดับของมันครับลำดับของมันก็คือแดงไปเหลืองใช่ไหมทับทิมล่ะ ทับทิมก็มีสีแดง แล้วส้มมันก็ออกส้มเหลืองอยู่แล้วล่ะสีส้มสีเหลืองมันสีเดียวกันใช่ปะล่ะสีคล้ายกันอุปมาอุปไมยไงแดงไปเหลืองลำดับเดียวกันเห็นปะ ชัดเจนปะลำดับเดียวกันเป๊ะแดงเหลืองไงลักษณะภายนอก ลองมาดูขำๆมะม่วงมะม่วงมีสีเหลืองมีลุ้นว่าใช่ มะม่วงใช่ แต่ ขำๆนักเรียนน้อยหน่าผิดน้อยหน่ามีสีเขียวเนาะต่อให้สุกก็ยังเขียวเนาะ แตงโมไม่ใช่สีเหลืองแตงโมมีเขียวเนี่ยตัดช้อยทิ้งเนี่ยทิ้งแล้วเห็นปะครูเห็นภาพเนาะ มังคุดเนี่ยมังคุดสีม่วงเนี่ยตัดทิ้งได้แล้วนะเห็นปะ มีถูกข้อเดียวจะแจ้งเลยข้อนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรต่อครับครูสอนยังไม่จบ confirm ทิศทางเรียนดูครับเงาะมันเป็นลูกเป็นไงครับ เงาะครูเขียนตรงนี้เนาะเงาะมันเสมือนว่าเงาะมันลูกเล็กลำไยก็ลูกเล็กเป็นคู่ของลูกเล็ก แล้วทับทิมเป็นคู่ของลูกใหญ่ก็ไปในทางเดียวกันไงเล็กกับเล็กถือว่าในทางเดียวกันถูกปะล่ะในทางลงใหญ่กับใหญ่ก็ทางขึ้นก็คือทางเดียวกันนั่นแหละ ขนาดเห็นปะมันเป็นคู่ของเล็กๆอันนี้ก็เป็นคู่ของใหญ่ๆแล้วจากแดงไปเหลืองจากแดงไปเหลืองครูเฉลยผิดตรงไหนกล้าการันตีว่าคำเฉลยของครูถูกต้อง 100% ไม่ต้องพูดอื่นไกลและหลักฐานครูแม่นยำไหมครับ เงาะไปลำไยก็คือลักษณะภายนอกจากแดงไปเหลืองผิวอะ พูดสั้นๆคือข้อนี้เขาเล่นสีผิว สีผิวของผลไม้ถูกไหมครับสีเปลือกอะ ทับทิมมีสีแดงแล้วก็ส้มก็มีสีเหลืองขนาดของเงาะกับขนาดของลำไยเป็นขนาดที่เทียบเท่ากันคือเป็นผลไม้ขนาดเล็ก ส่วนทับทิมกับส้มเป็นผลไม้เหมือนกันเป็นผลไม้ขนาดใหญ่นักเรียนดูครับทิศทางเล็กคู่กับเล็กใหญ่คู่กับใหญ่ไงก็คืออุปมาอุปไมยคล้ายกันของที่คล้ายกันใช่ปะ คู่ของคู่เล็กก็คู่กับคู่ของคู่ใหญ่ไงเหมือนกันแล้วลักษณะของสีจากแดงไปเหลืองเหมือนกันแค่ตัดสีก็ตอบได้แล้วข้อนี้คำตอบคือข้อ4ถูกปะดังนั้นนี่คือการเฉลยของครูชัดเจนไหมครับข้อนี้ไม่ได้ดูวงครับมันยากเกินไปดูวงไม่มีคนรู้วงหรอกครูเป็นนักวิทยาศาสตร์โดยตรงครูยังไม่รู้วงเลยเพราะครูไม่ใช่นักซูโลจีต่อให้นักซูโลจีนักสัตววิทยาก็ต้องเปิดถึงจะรู้วงเฟลิแดกับคอลัมบิแดครูเพิ่งรู้วันนี้แหละที่สอนนักเรียนอะเรียนวิทยาศาสตร์มาเป็น10 ปี <laughs> สอนวิทยาศาสตร์มาเป็น10 ปีเพิ่งรู้วันนี้ว่าเป็นเฟลิแดครูพูดชัดเจนปะไม่มีใครรู้หรอกแต่ลักษณะภายนอกของมันครับแมวกับเสือแล้วก็นกเขากับนกพิราบเป็นลักษณะภายนอกที่มันเป็นไงคล้ายกัน ถูกไหมครับ แมวจะคล้ายกับเสือนกเขากับนกพิราบคล้ายกันแต่ขนาดต่างกันเห็นปะ นักเรียนสังเกตอันนี้เห็นปะเป็นคู่ของขนาดตรงข้ามเห็นเปล่านี่ เป็นคู่เล็กสลับใหญ่เห็นปะนี่ก็เล็กสลับใหญ่เห็นปะ ชัดเจนนะดังนั้นข้อนี้ไม่ได้ดูวงต่อให้วงมันเป็นวงเดียวกันก็ไม่เกี่ยวกพไม่ได้เล่นตรงนี้ต่อมาข้อนี้ก็เหมือนกันแต่ข้อนี้เป็นคู่เล็กๆใหญ่ๆเห็นปะ มันเป็นคู่ ไปในทางเดียวกัน เห็นภาพไหมครับไม่ว่าจะมองมุมไหนคำตอบตอบ4แบบชัดเจนแล้ว choice เขาให้มาเนี่ย choice ถูกเลยเนี่ย เปลี่ยน choice อื่นไม่ได้เนี่ยต้องเป็นทับทิมกับส้มอยู่แล้วโอเคไหมครับครูเขียนจะแจ้งเนาะหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนนะครับอย่าลืมไปดูคอร์สลูกศรชี้ทิศของครูนะนักเรียนจะรู้เทคนิคการตอบแบบกพ ต่อมาอุปมาอุปไมยลองไปดูข้อสอบจากเว็บไซต์กพไม่ต้องไปดูเองครูเฉลยไว้ให้แล้วอยู่ที่ครูนี่แหละ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ไปดูเฉลยกพนักเรียนจะรู้ว่า ตอบตามแนวของกพตอบยังไงอย่าคิดขึ้นเองถูกไหมบริหารเวลาบริหารยังไงทำวิชาไหนก่อนเอกสารประกอบการสอนเดี๋ยวแปะไว้ให้ คลิปติวกพทุกวิชาเดี๋ยวแปะมาให้ครับ ทุกอย่างอยู่ตรงคอมเมนต์ ดูง่ายๆเรียนขอบคุณครูตรงไหนล่ะนักเรียนเข้าไปขอบคุณครูตรงไหนด้านล่างใช่ไหมปักหมุดไว้ด้านบนตรงขอบคุณนะครับเขาเรียกว่าลิงก์ปักหมุด ครูแปะไว้ทุกอย่างแล้วไปติวให้ครบแล้วนักเรียนจะได้อุปมาอุปไมยนะครับหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนแน่นอนครับ ไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ